อยากกินขนมปังชุบไข่ ใส่ชีสใส่กล้วย ใส่มันให้หมดเลย
เห็นไหม มันขาวไปปะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ขาวไปไหม
เละหมดแล้วอ่ะ เขาเอาแค่
ไปเอาชีสก่อน
แบนๆนิดเดียว
ไม่รู้เหมือนกัน ใส่ชีสไปเลยจ้า รอสักครู่ ใส่กล้วยด้วยจ้า ใส่กล้วยไปด้วยจ้า โอ้ย รอสักครู่ จะเรียงเพื่อความสวยงาม เห็นไหม เห็นไหม
ม้วนเหรอ
อืม
ม้วนเนี่ย
ไม่ม้วนอะ อุ้ย ใส่กล้วยเยอะไปไหมเนี่ย
เออ อืม ใส่กล้วยฉลาบสิฉลาบฉลาบ
ฉลาบคืออะไร
<laughs> เนี่ย
อย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวค่อยทำมันหน้า
เออก็ฉลาบใส่ สามชิ้นก็พอ
สามชิ้นเหรอ
ติดไหมไม่ติด
ติดโอ้โหอุ้ย
เนี่ย ท้องผูกแหละ
ท้องผูก
ท้องแตก
ท้องผูก แม่มันไม่ติด แล้วมันเลอะอะไรตรงนี้เนี่ย โอ๊ยตายแล้ว
ลืมไปว่าอัด ไอ้นี่
โอ้ my god
สวยแล้วสวยแล้ว ตำแล้วแม่ไปเลยใส่เครื่อง
เสร็จแล้วเหลือชุบไข่แล้วก็ไปทอดนะจ๊ะทุกคนแล้วก็จะกินเหมือนอ้วนตายไปเลย เมื่อกี้นะ แม่อะ ได้ยินเสียงแม่เลอไหมทุกคน แม่เลอดังมาก แล้วก็มายืนกำกับบอกท้องผุท้องโปอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็บอกว่า เนี่ยมันเป็นรูนะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วก็เลอ ได้ยินไหมทุกคน ดังมาก เสร็จแล้วหนึ่งอัน ไหนที่เหลือให้เจลทำ ไป ซุปไข่ ซุปไข่ มือไม่น่ากินเลยมือเจลเนี่ย ไปทอดจ้ะ ไป อ้วนตายไปเลยจ้า ไขมันคอเลส เสร็จแล้วจ้าทุกคน เห็นปะเห็นบ้าเห็นบ้า เห็นไหมจ้า เดี๋ยวจะมาชิมกันนะ อันนี้ไม่น่ากินเลย สงสัยฝีมือเจล อันไหนของเขาอ่ะ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แสงมันเข้ามาก มันใช่เวลามาเป่าผมตรงนี้ไหม โอ้ยตายแล้วคนนึงก็เลอคนนึงก็มาเป่าผม เนี่ยคนกำลังจะกินเนี่ยเห็นไหม
พอแล้ว
กินให้ทุกคนดู อร่อย แต่อย่ากินเยอะนะ
อย่ากินเยอะมันมืดแล้วนะ
แต่อย่ากินเยอะ มัน กินแล้วเป็นอย่างเงี้ย อร่อยไหม
เลยด้วย
เลอไม่ได้
เดี๋ยวมันก็กดไหลย้อนขึ้นหรอก
ไปก่อนนะจ๊ะ บาย